ม่วงปีนี้เป็นหมากบ่วะ
อ้าย
เอ้า แล้วเจ้าเป็นหยังบ่เจ้าเนี่ย
เฮาก็อยู่นำกันมาโดนแล้วเด้ อ้ายบ่คิดอยากสิมีลูกมีเต้าแน่ติ
โอ้ยเจ้าสิมาหาแนวยากให้เจ้าของเฮ็ดหยังบ่เจ้าเนี่ย เจ้าบ่เห็นตีนางเพียมน่ะนะยากแต่นำลูกเบิดมื้ออ้วนก็อ้วนบ่เห็นตีมีลูกแล้วน่ะ
โอ้ยข่อยก็อยากมีคือเขาแม่อ้าย จัดให้แน่เนาะเนาะ
อุ้ยบ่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 ข่อยบ่มีอารมณ์ เจ้าสิมาจงมาจัดหยังโดนนี่กลางวันแสกๆโว้ย เซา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 
อ้าย
โอ้ย แม่เจ้าเป็นหยังบ่เจ้าเนี่ยโอ้ย
โอ้ยจักเทื่อได้บ่อ้าย
โอ้โหโอ้ยโอ้ย หนีก็ดอกกว่านี้หาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานดอกจะเป็นหยังดอกโอ้ย มาหากวน เฮ้ย
โอ้ย3 ปีแล้วบ่เถินำเขาจักเทีย จะมันมีผัวไปนอนกลนคักซะ โทรปรึกษาพี่แพมดีกว่า
ฮัลโหลว่าจั่งใดหนู
แต่มีเรื่องสิปรึกษา
เรื่องอิหยังอีกล่ะนางเอ้ย
เรื่องผัวนั่นล่ะ
เป็นหยังผัวมึงเป็นหยัง
ก็เรื่องนั่นน่ะล่ะ เล่าน่ะบ่จัดให้หนูจักเทื่อเลยดิพี่แพม พี่แพมมีเคล็ดลับอีหยังดีๆบอกหนูได้บ่
โอ้ยกูว่าแต่เรื่องอีหยัง มีเคล็ดลับสิบอกอยู่ ขั้นตอนแรก มึงต้องอ่อยผัวโดยการลูบแขนลูบขาแล้วก็ลูบอันนั้น เพื่อเป็นการเล้าโลม เขาสิได้คึกคักมีอารมณ์
ติ เอาจังสั่นเลยติ
นั่นล่ะ เฮ็ดตามซุมื้อรับรองได้ผล100%
จ้าจ้าจ้าขอบคุณหลายๆจ้า
อืม อืม
อ้าย
อืม อืม
อ้าย
โอ้ยเป็นหยังโดเนี่ย
แปมต้องการอ้าย
โอ้ยสิมาต้องการนี่หยังนอนอยู่น้ำกันอยู่นี่ไหม โอ้ยเดี๋ยว
โอ้ย ก็แนวนั่นล่ะ
แนวหยังอีกล่ะ
กะสั่น อ้ายก็ลองหันมาเบิ่งติล่ะ
โอ้ยมันสิหันหยังบ่ทั่ว โอ้ my god ว้า
แปมต้องการอ้ายคักเด้ ฮู้บ่
อันนั้น คันสั้นน่ะ อันไอ้ ก็ต้องการแต้มคือกัน
จัดมาเลยอ้าย เอาแบบคอมโบเลยเด้อ
เอา คันปอมแปมต้องการอ่ะเดี๋ยวไอ้จัดให้ โอ้ย โอ้ย เป็นหยังวะ โอ้
เป็นหยังละอ้ายคือบ่จัด
บอกน้องไส้นี่แหละมันบ่ตื่นแหม
ฮะ
โอ้ เฮ็ดจังไดล่ะ
ไอ้ลองปลุกเบิ่งกันนะ
เฮ้ยตื่นตื่นตื่นเฮ้ย ตื่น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  เฮ้ย มันคือว่าทำงานวะเวลาแบบนี้ไหม
กะสั่นให้แพมลองปลุกเบิ่งเนาะ
อันปลุกมันเนี่ย
ลูกหลา โอ้ย
อุ้ย
ตื่นแหม
อุ้ย อู้อู้ อันพ่อละอันพร้อมแปมอัน น้องแซ่มันบ่ตื่นดอกไอ้ว่ามันสิตายแล้วมั้งนี่
โอ้ย
น้องแซ่ไอ้ว่ามันระบมไปเบิดแล้วล่ะ เฮ็ดจังไดล่ะเฮา
เสียจังไหนล่ะ นอนสันตัว
โอ้ มึงนี่บอกดูโอ้เฮ้ย เวลาทำการทำงานบ่ทำงานเลยมึงนี่ โอ้ย นอนก็นอนโอ้ เฮ้ย อดเลยกู
ไอ้
ไม่หยัง
ปะ
เอ้าไม่หยังบัดเดี๋ยวนี้
มาไปโลด
เอ้ามันไปหยังแล้วเนี่ย
มาสิพาไปปล่อยจะไว้แบบนี้บ่ได้แล้ว
เอ้าอุ้ย มันหยังของเจ้านี่ โอ้ย ของเตรียมใต้มาอย่างนี้
โอ้ยหนังลงหนังลงก่อนมาโลด สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับสวัสดีครับเอาพากันมาอย่างนอกครับผมเนี่ย
อันคือว่าน้องชายของผัวดิฉันนี่มันมาทำงานไหมค่ะ
เอ้า ว่าทำงานเรามาหาหมอให้หยังคือว่าพาไปหาหัวหน้างาน
โอ้ยบ่แมนค่ะน้องชายที่หมายถึงนี่ก็คือ หามน่ะไหมคะคุณหมอ
แม่นครับ
โอ้ย หำบัดติ หาสั้นนี่เดี๋ยวหมอสิเบิ่งให้เด้อ เนาะเดี๋ยวเชิญคุณภรรยานี่ออกไปถ่ายทางนอกก่อนเดี๋ยวหมอตรวจให้แป๊บนึง
ค่ะ
ใส่เบิ่งกันนะมันเป็นจังได
หมอจะบีบแห้งได้ไปเลยครับ
เป็นจังไหนแน่เนาะ
แล้วครับ อันตรวจแล้วครับคุณภรรยาครับเข้ามาเลยครับ
เป็นจังไดแน่ค่ะคุณหมอ
อัน หมอมีข่าวดีกับข่าวร้ายสิมาบอก
ฮะ ข่าวร้ายเลยบ่ครับหมอ
แม่น
อาการมันร้ายแรงขนาดนั้นเลยติคะคุณหมอ
สงสัย ต้องได้ตัด
ฮะอย่าว่าดอกครับคุณหมออย่าว่าให้ตัดของผมเถอะผมขอร้องอย่าตัดของผมเถอะครับ มันให้มีอันเดียวอยู่
เอาแล้วมันบ่มีทางอื่นติคะคุณหมอ
อันใจเย็นๆครับใจเย็นๆอันที่ว่า
อย่าว่าดอกครับ
ใจเย็นก่อนครับอันที่ว่าตัดนี่ มันบ่แม่นตัดน่องซ้ายเด้ครับ
เอา
ก็คือการตัดนี่คือการตัดการเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานเฮาออกไปซะก่อน
คือไม่ได้ตัดทีมแล้วเนาะมึงเนาะบุกดูเฮ้ย
เออ คันเฮาบ่ตัดอันการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮาออกไปนี่มันสิเฮ็ดให้ร่างกายเฮานี่อ่อนเมื่อย คันบ่เซาเฮ็ดเนี่ย มันก็สิใช้เวลาการปลุกนี่โดน
โอ
นั่นล่ะ
แล้วไป
แล้วไปครับ
แล้ว ข่าวดีล่ะค่ะคุณหมอ
ข่าวดีบ่ติ
เนียนครับ
ข่าวดีก็คือนี่ อาทิตย์หน้านี่หมอสิแต่งงานอย่าลืมไปงานแต่งหมอเด้อ
อ๋อครับ
เอาละ ดีละดีละ เอา ไปเถอะแม่นั่งหาสมมายังเสด็จตรวจแล้ว
ค่ะค่ะค่ะ
ไป พุ่น ไปรับยาแล้วก็ ไปเช็ค ช่อง3
หมอกวนตีนใช่ปะ